สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเรื่องครีมทาผิวกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่บัวใช้มายาวนานมากๆเลยนะคะ กับแบรนด์ Jergens นะเพิ่งพูดไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ กับครีมทาท้องตอนที่บัวตั้งครรภ์อยู่นะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดด้วยกันถึง แปด สูตรเลย จะเป็นอะไรที่ไม่อวยนะคะ พูดตามความเป็นจริงตามความรู้สึกของบัวเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สูตรแรกเลยค่ะและสำหรับสูตรแรกที่บัวจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือสูตรพี่คนนี้เลยค่ะกับ Jergens Ultra Healing ค่ะ ตัวนี้เนี่ยโบเคยใช้ในช่วงที่โบแบบเป็นช่วงขี้เกียจของชีวิตอะขี้เกียจทาครีมขี้เกียจบำรุงผิวจนผิวอะมันแห้งกร้านแล้วก็ขึ้นเป็นขุยขาวๆคือแบบน่าเกลียดมากนะคะโบก็พุ่งตรงไปซื้อ Jergens เลย เพราะว่า Jergens เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่โด่งดังในเรื่องของความมอยเจอไรเซอร์ความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะโบก็เลือกสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตร Ultra Healing อ่านแล้วรู้สึกว่าโหจะต้องช่วยกู้ผิวของเราได้แน่นอนนะคะ ซึ่งพอโบใช้ไปประมาณ สองสาม วันอะเฮ้ยเห็นผลจริงๆว่าผิวของเราอะมันดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วเนื้อครีมของเขานะคุณคะมันหนึบมากแบบไม่รู้จะอธิบายไงอะคือต้องลองเองจริงๆนะและตัวนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะให้ความชุ่มชื้นแล้วเขายังให้วิตามินด้วยนะคะ ซึ่งให้วิตามินตัว C E แล้วก็ บี ห้า นะคะ คนที่ขี้เกียจบำรุงผิว แล้วก็ไม่อยากจะมีครีมหลายตัวติดบ้านอะตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะ ควรจะต้องมีติดบ้านไว้และสูตรต่อไปที่จะมาพูดถึงนะคะก็คือ Jergens Age Defying ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาประกอบไปด้วยวิตามิน A C E นะ ซึ่งวิตามินพวกนี้เนี่ยนะคะเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับเราค่ะ มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูอ่อนเยาว์ลง แถมยังช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ ตัวกลิ่นเนี่ยโบรู้สึกว่าเขาจะแบบหอมอ่อนๆนะ คือทุกคนน่าจะแบบดมแล้วก็ชอบเลยแหละ สามารถทาเช้าทาเย็นได้นะสำหรับคนที่อยากให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็กลงนะคะ ก็จะต้องมีติดบ้านไว้นะ เป็นยาสามัญประจำบ้านกันเลยทีเดียวค่ะและตัวต่อไปที่จะมาพูดถึงนะคะ เป็นอีกสูตรที่โบชอบมากๆเลยนะ คือกลิ่นเขาหอมสดชื่นมากนะคะ กับสูตร Soothing Aloe ค่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกว่ามันเหมาะกับอากาศไทยแลนด์มากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นครีมที่ซึมซาบลงผิวได้เร็วมากๆ แถมกลิ่นมันก็หอมแบบสดชื่น เหมือนวิ่งอยู่ในป่าที่ฝนเพิ่งตกอะไรเงี้ยน่ะ คือมันจะเย็นสบาย แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยี Hyalucent ด้วยนะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างใสค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะที่จะทาเป็น everyday cream เลย เพราะว่ามันซึมลงผิวได้ดี แล้วก็พอออกไปข้างนอกก็ไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบครีมเหนอะๆสูตรเนี่ยแนะนำค่ะ และสูตรต่อไปนะคะ เป็นสูตรที่โบเคยพูดถึงแล้วนะในคลิปครีมทาท้องแตกลายของโบสมัยตอนตั้งครรภ์นะคะ นั่นก็คือสูตรนี้นั่นเองนะกับ Jergens Hydrating Coconut นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โบชอบมากนะหนึ่งคือชอบกลิ่นของเขานะคะ เพราะตัวนี้มันผสมน้ำมันมะพร้าวด้วยกลิ่นมันก็เลยจะมีความหอมแบบเหมือนขนมขนมนิดนึงอะค่ะทุกคน แล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โบแบบเหมือนนอนแล้วก็กระสับกระส่ายเหมือนมันอึดอัดแน่นท้องแล้วก็แพ้ท้องอยู่ใช่ไหมพอได้พี่เขาไปนะคะ ก็คือนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นเหมือนแบบกลิ่นมันมีความอโรมาด้วยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โบชอบมากๆ คือใช้หมดไปหลายขวดแล้ว อยากจะแนะนำเลยตัวนี้แบบชอบมากฟินเฟอร์ และสำหรับสูตรต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะทาครีมแค่วันละครั้งอะไรเงี้ย นั่นก็คือสูตรตัวนี้ค่ะ Overnight Repair นั่นเองก็เอาไว้ทาในยามค่ำคืน เราไม่ต้องเร่งรีบตื่นแต่เช้าไปทำงาน ต้องมานั่งทาครีมก็ไปทำงานสายกันพอดีอะไรเงี้ย ตัวนี้เราก็สามารถที่จะแบบเอาไว้ทาตอนกลางคืนได้อะเนาะ เนื้อครีมตัวนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าไม่หนึบจนเกินไป แต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ก็เหมาะที่จะทากลางคืน เพราะว่าจะได้ไม่เหนียวเหนอะตัวจนนอนไม่หลับอะไรเงี้ย แล้วกลิ่นของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบหอมอ่อนๆ บางคนทาครีมที่แบบฉุนเกินไปมันก็นอนไม่หลับอะเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่โบรู้สึกว่าเออทาตอนกลางคืนก็แบบทาตัวเดียวจบไม่ต้องแบบเยอะสิ่งมากมาย และสูตรต่อไปนะคะ เป็นอีกสูตรที่บัวรู้สึกชอบกลิ่นมากๆเลยนะ นั่นก็คือสูตร Jergens Shea Butter นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยกลิ่นก็จะมีความแบบขนมเบาๆนะ ซึ่งเป็นคนที่แบบแพ้ทางกับครีมกลิ่นพวกนี้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้นอกจากที่เขาจะหอมแล้วเนี่ยนะคะ เนื้อครีมก็ยังมีความเข้มข้นอีกด้วยนะ แถมอันนี้เนี่ยเขายังเขียนบอกอีกว่า สาม เอ็กซ์ more radiant ก็คือแบบทำให้ผิวมันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งไปแบบตากแดดมาไปเที่ยวทะเลแล้วแบบไม่กางร่มอะไรเงี้ยทำให้ผิวคล้ำลงนะ ก็ลองทาสูตรพี่เขาดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆค่ะ และตัวต่อไปนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัว a must ของบัวในช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตร Skin Firming นั่นเองเพราะบัวแบบหลังคลอดน้องแฝดนะคะบัวก็จะมีความแบบผิวตรงหน้าท้องอ่ะมันก็จะไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะแบบผิวมันเพิ่งโดนยืดขั้นสุดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบัวก็จะเอามาทาช่วงท้อง ช่วงต้นขาช่วงแบบก้นอะไรแบบนี้ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผิวของบัวเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ คือนอกจากที่เราจะออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วยในเรื่องของครีมด้วยเนาะก็หมั่นทาเป็นประจำทุกวันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันยืดไปแล้วเราก็ต้องพยายามกู้มันกลับมานะ อย่างว่านะคะเป็นผู้หญิงเราก็ต้องอย่าหยุดสวยค่ะ มีลูกแล้วยิ่งอย่าหยุดสวยเข้าไปใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้โบก็ต้องทาพี่เขาเลยค่ะ Skin Firming ช่วยมามีด้วยนะคะ มาถึงสูตรสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับสูตร Daily Moisture ค่ะ ตัวนี้เนี่ยโบคิดว่ามันเหมาะกับคนที่ผิวค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วอยากจะหาครีมที่ทาเป็น everyday cream อะไรอย่างนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็กลิ่นก็หอมอ่อนๆนะ คือโบรู้สึกว่าโบชอบกลิ่นของ Jergens แทบจะทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นมันก็มีความซึมซาบลงผิวได้ดีที่สำคัญช่วยเรื่องให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่โบแนะนำค่ะ และถ้าถามบัวนะคะว่าสูตรไหนเป็น my favorite เลยนะคะ จริงๆเลือกได้ยากมากค่ะ เพราะว่าบัวเป็นแฟนพันธุ์แท้ Jergens นะ คือจะต้องมี Jergens ติดบ้านเอาไว้แบบแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะอ่ะสูตรไหนชอบมากที่สุดนะคะแทนแทนแทนแน่นอนค่ะ ผู้ชนะเลิศของเราก็คือ Hydrating Coconut ค่ะ ตัวนี้เนี่ยบัวรู้สึกว่ามันมีความแบบอโรมามากๆเลย แล้วกลิ่นมันแบบหอมถูกใจบัวนะคะ บัวใช้ตั้งแต่ตอนที่บัวท้องช่วง สามสี่ เดือนแรกเนี้ยหลับสบายมากนะคะ ตัวนี้บัวก็เลยแบบมีความฟิน แล้วก็อยากจะแนะนำด้วยนะ คือไม่ใช่แค่เฉพาะคนท้องที่ใช้ได้นะคะ คนไม่ท้องก็ใช้ได้นะ มันให้ความรู้สึกดีมากๆอะพอเวลาที่ตัวเราหอมๆแล้วได้นอนเนี่ยมันจะทำให้เรา หลับได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะบัวก็เลยรู้สึกแบบชอบตัวนี้มากเลยชอบเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งที่กินกันไม่ลงเลยเพราะว่าใช้อยู่อีกเหมือนกันนะคะนั่นก็คือสูตร Skin Firming นั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงชีวิตที่จะต้องการการ firm ของกล้ามเนื้อนะคะตัวนี้ก็เลยจะมาเป็นตัวที่จะมาช่วยบัวนะเพราะฉะนั้น favorite ของบัวนะคะ Hydrating Coconut กับ Skin Firming ค่ะเอาไปเลยค่ะ และตอนนี้เนี่ยนะคะเพิ่งเห็นนะว่าเขาเพิ่มให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มมากเวอร์นะคะไม่รู้เขาจะเพิ่มถึงเมื่อไหร่นะอยากจะบอกทุกคนไปซื้อตุนกันไว้ก่อนเลยนะจ๊ะหอมมากชอบมากเอาละค่ะบัวก็รีวิวไปครบทั้งแปดสูตรแล้วนะคะเป็นยังไงคะสาวๆอยากลองใช้สูตรไหนกันบ้างบอกเลยนะว่ามันดีมากจริงๆทั้งแปดสูตรเลยนะคะบัวก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Jergens นะแบบเชียร์มากๆเลยเพราะแบบของเขาใช้แล้วดีจริงๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะใครที่ชอบให้บัวรีวิวแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะหรืออยากให้ทำอะไรก็บอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย